สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาฝึกตีลูกส่ง 5 แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะครับ แบบที่ 1 แบบที่ 2 ครับ แบบที่ 3 ครับ แบบที่ 4 ครับ ต่อไปแบบที่ 5 แบบสุดท้ายครับ ต่อไปเราจะเอาลูกส่งทั้ง 5 แบบมาเล่นรวมกันเลยนะครับ